สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการสร้าง USB Boot สำหรับ nicehash OS นะครับ ก็คือเป็นระบบปฏิบัติการของ nicehash ที่เอาไว้สำหรับขุด Bitcoin นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งประกอบริกใหม่ หรือกำลังสนใจที่จะขุด Bitcoin นะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมมีการทำวิธีการติดตั้งโปรแกรม nicehash แล้วก็ขุดผ่านโปรแกรมบน Windows เนี่ย พบว่ามีหลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามานะครับ เกี่ยวกับปัญหาสำหรับโปรแกรม nicehash ที่รันบน Windows เนี่ย มันก็จะพบปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแอนตี้ไวรัสของระบบ Windows เราเนี่ย มันไปกินไฟล์บางตัวนะครับ เนื่องจากมันมองเห็นไฟล์ตัวนี้เป็นไวรัสนะครับ มันก็ไปทำการบล็อกไว้ เพื่อไม่ให้เรารันไฟล์ตัวนั้นได้นะครับ โปรแกรม nicehash เนี่ยก็ไม่สามารถรันได้นะครับ ก็ต้องทำการถอนการติดตั้ง แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรม nicehash มาทำการติดตั้งลงเครื่องใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนนะครับวิธีการสร้าง USB ก็คือเอาไฟล์ของ nicehash OS เนี่ยทำเป็น USB boot ขึ้นมา โดยที่เราสามารถรันตัว nicehash OS เพื่อทำการขุด Bitcoin นะครับ โดยไม่ต้องผ่าน Windows เพื่อลดปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมวันนี้ก็คือเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับ USB flash drive ผมแนะนำว่าให้ format ข้อมูลทิ้งให้หมดก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลสำคัญก็เอาไปเซฟไว้ที่อื่นนะครับ แล้วก็ทำการ format หรือจะเป็นแฟลชไดรฟ์ตัวใหม่เลยก็ได้นะครับ ขนาดจริงๆที่ผมดูข้อมูลมาเนี่ย nicehash เขาบอกว่าเขาใช้พื้นที่ประมาณ 500-600 เมกนะครับ แต่ผมเดี๋ยวนี้แฟลชไดรฟ์ต่ำกว่า 4 กิกก็น่าจะหายากแล้วนะครับ ก็แนะนำที่ 4 กิกแล้วกัน อันหนึงก็อยู่ที่100กว่าบาทนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเตรียมแฟลชไดรฟ์เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำกันเลยอันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่เว็บ nicehash.com นะครับ ในหน้าหลักหน้านี้นะฮะสำหรับใครที่ล็อกอินอัตโนมัติไว้ก็ล็อกเอาท์ออกไปก็ได้นะครับ จะได้เหมือนหน้าของผมสำหรับใครที่เข้ามา ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ผมจะมาแนะนำต่อไปนะฮะให้เราไปที่นี่ครับ nicehash.com แล้วก็ มาที่คำว่า mining นะครับ คลิกที่คำว่า mining นะฮะหลังจากนั้นให้เราไปที่ nicehash OS นะครับ ตัวเลือกลำดับที่ 4 นะครับ ก็คือ nicehash OS คลิกเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลื่อนเมาส์ลงมานะครับ ตรงนี้นะฮะ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลด nicehash OS ข้างบนเนี่ยมันก็จะมีตัวสัญลักษณ์ของ Mac นะครับ ของ Windows แล้วก็ของ Linux แต่ในที่นี้เนี่ย เราจะทำ nicehash OS ขึ้นมาเลย โดยไม่รันผ่านระบบปฏิบัติการพวกนี้นะครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความเสถียรให้กับตัวริกขุดหรือตัวคอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับ ที่เราใช้ในการขุด ก็ให้คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีตัวเลือกทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ตัวเลือกนะครับ พวก Flash 2 เนี่ย จริงๆ ผมไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้ เพราะผมลองใช้แล้วแหละ แต่หลังจากที่ทำการ Flash เนี่ย บางครั้งก็จะ Error นะครับ บางที Flash อยู่แล้วมันก็จะดีดออกนะครับ ผมแนะนำให้ไปโหลดโปรแกรม Flash ต่างหากดีกว่านะครับ ที่ผมทำมาเนี่ย 2-3 ครั้งมันก็โอเคนะครับ ใช้ได้ดี ก็ให้ไปที่ตัวนี้ครับ ตัวเลือกล่างสุดเลย USB Image นะครับ คลิกเข้าไปครับ พอคลิกเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ผมทำการลองมาแล้ว 2-3 รอบนะครับ ก่อนที่จะมาทำคลิป เพื่อให้เกิดความเสถียรที่สุด แล้วก็จะได้เอามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆนะครับ ก็รอจนกว่ามันจะดาวน์โหลดเสร็จนะครับสำหรับใครที่ใช้เป็นเว็บเบราว์เซอร์เป็น Firefox หรือว่าเป็นพวก IE นะครับ Internet Explorer พอกดที่ตัว USB Image เนี่ยนะครับ มันก็จะถามว่าให้เรารัน หรือให้เราเซฟไว้ที่ไหนนะครับ ให้เลือกเซฟนะครับ เซฟไว้ที่โฟลเดอร์ที่เราสามารถเรียกมาใช้งานได้สะดวกนะครับ 600 กว่าเมกก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมา1แท็บนะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวนี้เข้าไปครับ Rufus นะครับ ไม่แน่ใจว่าผมอ่านชื่อออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ เป็นโปรแกรม Rufus โปรแกรมตัวนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ โปรแกรม Rufus เนี่ยเราเอาไว้สร้างเหมือนการ Mount Image นะครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยมันเป็น .iso นะครับ เป็นไฟล์ image เราก็จะทำการ mount image ตัวนี้ไปใส่ใน USB เพื่อให้สามารถรันเป็นตัวบูตขึ้นมาได้ เหมือนคล้ายๆ ถ้าเปรียบเสมือนเรา mount image Windows ก็คือการที่เราสร้างไฟล์ตัว install Windows เนี่ยให้มันไปอยู่ใน USB ประมาณนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ หน้าเว็บเขาก็จะแสดงตัวนี้ขึ้นมานะครับ Rufus Create Portable USB Driver นะครับ ก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ ให้ดูเป็นตัวล่าสุดนะครับ ตอนนี้ตัวล่าสุดก็คือ 3.13 นะครับเวอร์ชันก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมเขาก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้หลังจากดาวน์โหลด 2 โปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปโฟลเดอร์ที่เราเก็บโปรแกรมตัวนี้ไว้นะฮะเพื่อความสะดวก เดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ที่หน้าจอเลยแล้วกันนะครับ โอเค นะครับผมเอาตัวโปรแกรม 2 ตัวนี้มาไว้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวไฟล์ image ของ nicehash OS เนี่ย เขาจะซิปไฟล์มานะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์ก่อนนะครับ ก็แยกไฟล์ลงที่นี่ได้เลย โอเคนะครับ หลังจากที่เราแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยจะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมา เราก็เปิดตัว Rufus ขึ้นมาเลยนะครับ เปิด Rufus ขึ้นมานะครับ ถ้าเพื่อนๆเสียบแฟลชไดรฟ์ไว้ที่เครื่องเนี่ย ก็จะเห็นแฟลชไดรฟ์นะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะปุ๊บเนี่ยตัวโปรแกรม Rufus ก็จะมองไม่เห็นแฟลชไดรฟ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแฟลชไดรฟ์ให้หลายอันเนี่ย ก็ดูให้ดีๆนะครับ พยายามถอดอันที่ไม่เกี่ยวข้องออกให้หมด ไม่งั้นเนี่ยเราจะสับสนนะครับ เกิดแฟลชผิดขึ้นไปเนี่ย ข้อมูลข้างในหายหมดนะครับ อันนี้ผมก็เสียบเข้าไปนะครับ แฟลชไดรฟ์ผม8 กิกนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับนี่ครับ Drive or ISO image please select นะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ ด้านขวามือ กดที่ select นะครับ หน้าจอก็จะแสดงตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เราไปที่เราเอาไฟล์ไว้เมื่อกี้นะครับ เราไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปเนาะ แล้วเราก็ไปที่ new folder 3 ที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ไปที่ไฟล์ nicehash ที่เราแตกไฟล์ไว้นะครับ จากนั้น Open ได้เลยครับ เมื่อเราเลือกไฟล์เสร็จนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เรียบร้อย กด Open นะครับ ตรง Status นะครับ ให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับ ตรง Status มันจะขึ้นคำว่า Ready นะครับ ก็คือพร้อมที่จะแฟลชละ จากนั้นให้เราคลิกที่ Start ได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องเช็คดูให้ดีนะครับ ว่าแฟลชไดรฟ์ที่เรานำมาใช้เนี่ย ถูกต้องนะครับ แล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรที่สำคัญแล้ว เพราะไม่งั้นเนี่ยเรากด Start ปุ๊บข้อมูลจะหายหมดนะครับ ให้เซฟข้อมูลไว้ที่อื่นก่อนนะครับ จากนั้นก็กด Start ได้เลยครับ โปรแกรมก็จะรันนะครับ เนี่ยครับ เขาก็จะแจ้งเตือนว่า all data on device นะครับ ก็คือข้อมูลทั้งหมดบนแฟลชไดรฟ์เราเนี่ย จะโดนลบนะครับ กดโอเค นะครับ เขาก็จะเริ่มลบไฟล์แล้วก็ทำการเขียนตัว image ตัวเนี้ยลงไปนะครับ โอเค ระหว่างที่เรารอเขาเสร็จเนี่ย เราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ราคา BTC 1 เหรียญเนี่ยเป็นยังไง สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครกระเป๋า Bitkub นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถเข้าไปสมัครได้ หรือใครที่ยังไม่เคยสมัครแล้วก็สมัครไม่เป็นนะครับ ลองไปดูคลิปก่อนหน้านะครับ ผมมีทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ที่มุมจอด้านขวาด้วยนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์เพื่อไปดูได้เลยนะครับ วิธีการสมัคร Bitkub แบบจับมือทำนะครับ เพื่อนๆดูจบเนี่ยสามารถสมัครเองได้แน่นอน หรือถ้าดูแล้วไม่เข้าใจนะครับ ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ ท่านไหนที่กำลังมองหานะครับ rig จะเอามาขุดบิตคอยน์นะครับ จะลงทุนหรือว่า จะทำการขุดเพราะเพื่อเรียนรู้นะครับ อยากรู้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ทางคอมเมนต์หรือว่าโทรมาที่เบอร์ที่ผมใส่ไว้ตรง ใต้คลิปก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ประกอบไม่เป็นหรือต้องการให้แนะนำตรงไหนเนี่ย เผื่อผมพอช่วยได้ก็จะช่วยนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่ามีทุนแต่ไม่มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์เลย อยากประกอบ rig สักหนึ่งตัว ผมรับประกอบให้นะครับ ก็ ทักกันเข้ามา โปรแกรมก็น่าจะรันไปได้สัก ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เรามาดูราคาเหรียญต่างๆกันดีกว่านะครับ วันนี้ BTC นะครับ ราคาล่าสุดของวันนี้อยู่ที่ 1,060,000 บาทนะครับ ETH อยู่ที่ 32,800 บาทนะครับ XRP นี่มันคือเหรียญอะไรนะ ผมไม่แน่ใจ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 9 บาทกว่า Litecoin อยู่ที่ 4,200 นะครับ Litecoin ขึ้นมานะครับ เมื่อเช้าผมดูมันยังติดลบอยู่ 2% นะฮะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 4,000 กว่าแล้ว Litecoin ก็น่าสนนะครับ เพราะมี ASIC เครื่อง ASIC มือสองเนี่ย ตัวที่ขุด Litecoin ได้ตอนนี้อยู่ที่ ผมเห็นเขาขายกันอยู่ที่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 บาทนะครับ ใครที่มีไฟฟรีเนี่ยน่าสนเลย Litecoin เพราะมันก็ขยับขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ เหรียญต่างๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับโปรแกรม หลังจากโปรแกรมแฟลช เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะต้องตั้งค่า Network แล้วก็ ทำการ ใส่ address ของตัว nicehash นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนจนจบขั้นตอนนะครับ จนเพื่อนๆสามารถ ใช้ตัว USB ตัวนี้เนี่ย ไปบูตกับคอมที่บ้านได้เลยนะครับ หรือจะเป็น rig ก็แล้วแต่นะครับ สำหรับใครที่กำลังประกอบ rig ใหม่ หรือยัง ตัดสินใจอยู่ว่าจะประกอบในรูปแบบไหนนะครับ จริงๆ nicehash OS ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยให้ประหยัดงบได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอามารันผ่าน Windows เนี่ย เราก็ต้อง ซื้อฮาร์ดดิสก์หรือเป็น SSD ถูกไหมครับ ราคามันก็จะสูง แต่ถ้าเพื่อนๆรันผ่านตัว nicehash OS ที่เราทำ USB boot ไว้เนี่ย เราก็ใช้แค่ USB flash drive ตัวเดียวนะครับ เราไม่ต้องซื้อฮาร์ดดิสก์ก็ได้ นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว นะโอเค โปรแกรม แฟลชเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวคำว่า ready เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ให้เพื่อนๆปิดหน้าต่างตัวนี้ไปได้เลยนะครับ ปิดไปได้เลย ทีนี้เรามาดูที่แฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ นี่ครับ ในแฟลชไดรฟ์ของเราเนี่ย มันก็จะมีไฟล์ตัวนี้นะครับ ตัว config นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ทำการ เปิดขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ Notepad นะครับ เปิดตัว config ขึ้นมา ทีนี้ข้อมูลที่เราจะต้องใส่ตรง config เนี่ย เราจะต้องใส่ค่าอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเราก็ใส่ address ของเรานะครับ address ของเราเราเอามาจากไหนนะครับ เราก็เอามาจากเว็บ nicehash ที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนั่นเอง สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็ ไปดูคลิปกันได้ นะครับ กดที่ลิงก์ตรงมุมขวาได้เลยนะครับ ผมทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว ล็อกอินเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วไปที่คำว่า mining นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับ mining address ของเรานะครับ mining address ของเราก็คือโค้ดตัวนี้นะฮะ โค้ดตัวนี้จะ copy ไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชัวร์ เราก็ก๊อปไปทีละครึ่งนะครับ นี่เลย ก๊อปไปทีละครึ่งนะครับ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า BTC นะครับ นี่ครับ เอามาครึ่งนึงแล้วก็มาใส่นะครับ เหลืออีกครึ่งนึง Copy ผมก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ปั๊บ จากนั้นกดไฟล์ Save นะครับ โอเค นี่เราก็ใส่ address เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อโปรแกรมทำการ รันบูตขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะทำการขุดโดยอัตโนมัติ โดยอ่านจากฮาร์ดแวร์ที่เรามีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอเป็น CPU แล้วเขาก็จะจ่ายแรงขุดเนี่ยไปตาม address ที่เราใส่ไว้นะครับ เมื่อ ขุดถึงกำหนดขั้นต่ำของการจ่ายนะครับ worker name หรือ group เนี่ย จริงๆ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ตรงนี้ไม่ซีเรียสนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ผ่าน Wi-Fi นะครับไม่ได้เสียบสายแลน ก็ต้องมาตั้งค่าตรง Network นะครับ นี่ครับ SSID คืออะไร SSID ก็คือ ชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับตรงนี้ หรือ ให้เราคลิกขึ้นมานะครับแล้วเรากดคำว่า Property นะครับ นี่ครับ Property แล้วเราก็ดูนะครับ SSID ของผมก็คือชื่อ Wi-Fi ของผมนั่นเองนะครับ ก็ Copy มาได้เลยนะครับแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ นะครับ SSID ต้องใส่ตรงระหว่างเครื่องหมายฟันหนูนะครับ มันจะมีฟันหนู2ชุดนะครับชุดหน้ากับชุดหลังเราก็ใส่ระหว่างตรงนี้ได้เลย แล้วก็ คีย์นะครับก็คือรหัส Wi-Fi ของเรานั่นเองเพื่อที่ระบบมันจะได้ทำการเชื่อมต่อได้นะครับ นะครับ หลังจากที่เราใส่ SSID แล้วก็ ตัว รหัส Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับผมจำไม่ได้ว่ารหัส Wi-Fi ผมถูกหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าใส่เรียบร้อยแล้วกันนะครับ เรากดเซฟนะครับ ปึ้ง แค่นี้นะครับเรียบร้อยสำหรับการตั้งค่า เมื่อทำการตั้งค่าเสร็จนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เอา USB ตัวนี้เนี่ยไปใช้กับ rig ได้เลยหรือเอาไปใช้กับคอมพิวเตอร์ ตัวที่เพื่อนๆจะใช้ในการขุด บิตคอยน์ได้เลยนะครับแต่ผมเนี่ยมีคอมพิวเตอร์อยู่เครื่องเดียวนะครับซึ่งเป็นเครื่องที่ใช้อัดคลิปอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะทำการปิดเครื่องนะครับแล้วก็ ใช้กล้องเนี่ย อัดคลิปต่อนะครับ จากนี้นะ โอเคนะครับหลังจากที่เรา เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ฟังก์ชัน boot menu ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ แต่ละรุ่นเมนบอร์ดแต่ละรุ่นเนี่ยการเข้า boot menu ก็ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ของผมก็คือเปิดเครื่องแล้วเมื่อแสดงโลโก้ BIOS นะครับเราก็ กด F8 นะครับ ย้ำๆนะครับ เมื่อกด F8 เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นคีย์ลัดนะฮะ ก็จะแสดงหน้าจอ boot menu ให้เราเลือกนะครับว่า เราจะเลือกบูต ระบบปฏิบัติการนะครับจาก ฮาร์ดแวร์ตัวไหนนะครับ ซึ่ง ถ้าเราต้องการเปิดเครื่องผ่าน Windows ปกตินะครับ ของผมก็จะเป็นตัว ด้านบนสุดนะครับ ก็คือฮาร์ดดิสก์ของตัวเครื่องนั่นเองนะครับ แต่อันนี้นะครับผมจะให้บูตจากตัว USB ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ ซึ่งก็เป็นตัว Kingston นะครับ โอเค ก็เลื่อนลงมานะครับที่ Kingston USB นะครับ จากนั้นกด Enter ได้เลยนะครับ หลังจากที่ Enter ไปแล้วเนี่ยครับ ตัว nicehash OS เนี่ยเขาก็จะขึ้นมานะครับ เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ มุมขวาจะเห็นว่ามีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา เขากำลัง เปิดระบบขึ้นมาอยู่นะฮะ เซตระบบอยู่นะครับ เช็คระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น driver การ์ดจอนะครับ หรือเป็น network ต่างๆนะฮะ โอเค ผมตั้งกล้องใหม่นิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นชัดหรือเปล่านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็อยู่ขั้นตอนของการเชื่อมต่อ network นะครับ ซึ่งก็เป็นที่เราไปตั้งเซตค่า เมื่อกี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมใส่รหัส Wi-Fi ถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าผิดนะครับ มันไม่สามารถเชื่อมต่อได้ มันก็จะ fail ไปเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราก็เปิดเข้าไปใน Windows ใหม่นะครับ แล้วก็ไปแก้ไข ตัวรหัสใหม่นะครับ นานผิดปกตินะครับ ผมว่าน่าจะ ผิด งั้นเดี๋ยวผมขอ restart เครื่องใหม่อีกรอบนึงนะฮะ อ๋อ โอเค มาแล้ว นี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูตรงบรรทัดที่ 4 นะครับ นี่ครับ ตรง connection status นะครับ มันเป็น disconnect นะครับ แปลว่าเมื่อกี้มันเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ผ่านนะครับ คือผมอาจจะใส่รหัส Wi-Fi ผิด ผมก็จำไม่ได้ว่ารหัส Wi-Fi ที่บ้านเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปดูก่อน งั้นเดี๋ยวผมขอ restart เครื่องใหม่นะครับ แล้วก็เอาตัว แฟลชไดรฟ์อีกอันหนึ่งที่ผมทำ test ไปเมื่อตอนเย็นนะครับ มาทำการบูตให้เพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลานะครับ หากอยู่ในหน้านี้เราต้องการออกนะครับ หรือต้องการ shutdown เครื่องนะครับ ให้เรากด Ctrl Alternate แล้วก็ Delete นะครับ 3 ตัวกดพร้อมกัน มันก็จะทำการปิดเครื่องนะครับ เราเปิดขึ้นมาใหม่ก็ F8 เหมือนเดิมครับ อันนี้ผมเปลี่ยน USB แล้วนะครับ เมื่อกี้ผม ไฟล์บูทที่ผมเพิ่งสร้างเนี่ยผมใส่แฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ แต่เมื่อตอนเย็นเนี่ยผมใส่แฟลชไดรฟ์อีกตัวหนึ่งเป็นแฟลชไดรฟ์16 กิกซึ่งเป็นตัวที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ นี่ นะครับ เราก็เลื่อนลงมาที่แฟลชไดรฟ์ของเราเลยนะครับ Enter นะครับ อยากให้เพื่อนๆลองดูตรงที่มันเช็ค status เมื่อกี้นะครับว่า มันจะผ่านหรือเปล่า เมื่อกี้น่าจะใส่รหัส Wi-Fi ผิดนะครับ ระบบก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ มันรันแป๊บเดียวเองเห็นไหมฮะเมื่อกี้มันรันนานเพราะว่าผมไปใส่รหัส Wi-Fi ผิดนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆดูที่สถานะตรงนี้นะครับ บรรทัดที่ 3 นะครับ miner running นะครับสถานะเป็น yes นะครับ ก็คือใช้งานได้นะครับ connection status นะครับ ก็คือเป็น connect นะครับ แปลว่า network เนี่ยเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไป ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ หรือ คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆก็ได้ นะครับ เข้าไปที่เว็บ nicehash นะครับ ในกรณีนี้ผมใช้โทรศัพท์นะครับ นี่ผมเปิดเว็บ nicehash เข้ามาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่า ขอปรับกล้องใหม่ โอเค เนี่ยครับ ผมเปิดเว็บ nicehash ขึ้นมานะครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือ นะครับ refresh อีกรอบหนึ่ง โฟกัสไหมครับ นี่ครับ หลังจากที่ เปิด เว็บ nicehash ขึ้นมาก็ให้เราไปที่ mining เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่หน้า mining แล้วนะครับ เมื่อเราอยู่ที่หน้า mining เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่ ตัว rig นะครับ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสครับ มันเป็นแสงสะท้อนนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ขุดละ นะฮะก็จะเห็นการ์ดจอ 2 ใบนะครับ ก็คือเป็น RX 580 นะครับ แล้วก็เป็น GTX 1050 นะครับ ระบบก็รันนะครับ เห็นไหมฮะ ขึ้นเขียว ความร้อนก็อยู่ที่ 67 องศากับ 59 องศานะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น High Performance นะครับ ด้านขวามือ เนี่ยครับ แค่นี้นะครับเพื่อนๆ ระบบก็ ทำงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวหน้าจอของ คอมพิวเตอร์ก็ปล่อยเข้าไปนะครับ เราจะปิดหน้าจอก็ได้ นะครับ ถ้า เราไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยเรากลัวว่าเปิดหน้าจอค้างไว้เดี๋ยวจอมันจะเสียหรือเปล่า หรือมันจะกินไฟเกินไปหรือเปล่า เราก็ปิดหน้าจอนะครับ เปิดแค่ตัวหลีกไว้นะครับ ให้เขารันของเขาไปนะฮะ แล้วเวลาเราจะดูว่าเราขุดได้เท่าไหร่นะครับ มันจะจ่ายตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย ความร้อนขึ้นหรือเปล่า เราก็ดูผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแอป nicehash นะครับ หรือเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ของมือถือนะครับ เราก็สามารถเข้าไปจัดการได้ ถ้าเรามองเห็นว่าเครื่องมันเริ่มร้อนนะครับ อุณหภูมิสูงเกินไปแล้วเราไม่ได้จัดพัดลมหรือว่า ช่วงนั้นอาจจะมีปัญหา อากาศร้อนเกินนะครับ เราต้องการที่จะ save อุปกรณ์ของเราเราก็กดหยุดทำการขุดนะครับ จากโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ พออุณหภูมิมันเย็นลงเราก็ เปิดขุดขึ้นมาใหม่นะครับ หรือเราจะเข้าไปตั้งค่าต่างๆ ได้ในโทรศัพท์มือถือนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ